ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เราได้รถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ สำหรับคันนี้นี่เป็น 6640 คาน่านิว นะครับรถ2เพลานะครับ รุ่น 6640 คาน่านิวเกียร์กลาง นะครับคันนี้เป็นรถห้างนะครับรถห้างใหม่ไทย เมื่อนานมาแล้วครับผมคันนี้ก็สมัยเมื่อ 20 ปีที่แล้วครับ นะครับสีสันเดิมๆเลยเอาออกห้างมายังไม่เคยทำสีเลยครับ นี่ครับบางๆสีเดิมบางนะฮะ อุปกรณ์ทุกส่วนทุกอย่างทุกชิ้น นะครับเดิมๆหมดครับมีแต่ยางที่เปลี่ยนไปนะครับผม นะฮะคันนี้เราจะขายแบบตามสภาพ เผื่อท่านใดต้องการ รถตามสภาพนะครับที่ใช้งานได้ นะฮะไม่เน้นสวย แต่ราคาดี ก็ลองพิจารณาคันนี้ดูนะครับ เดี๋ยวจะพาชมรอบคันสักหนึ่งรอบนะครับ สภาพยางโดยรวมก็ ยางหลังนี่ ตีล้นนะครับผม นะยางหน้าพอได้ ตัวรถสวยไม่มีแตกร้าวตรงไหนเท่าที่ดูนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะพอดีช่างสีของเรา ทำงานอยู่ก็อาจจะเสียงลูกหมูดังบ้างเล็กน้อย นะครับ PTO นี่ไม่แน่ใจนะฮะว่าใช้ได้ไหมนะครับผม แต่มีคันโยกอยู่ระบบเข้าออกสองเพลาคันนี้เป็นคันโยกนะครับ มั่นใจหายห่วงเข้าได้ปลดได้ นะ มีรั่วซึมบ้างเล็กน้อยครับคันหน้าสวยนะฮะ ดูครับ คันหน้าสวยเลย น็อตไซส์เดิมเลยครับ น็อตจับคอม้าสามเหลี่ยมคอม้ายังไซส์เดิมอยู่เลยครับ คันหน้าก็แห้งดีนะครับ แห้งดีแต่โครงดันนี่มีรอยดามตรงนี้นะครับนี่ฮะ สองฝั่ง เดิมๆนี้เดิมๆติดรถเลยนะครับผมตก20 ปีนะฮะไม่เคยบิ้วโครงดันเลย ก็ถือว่าไม่ปกติมากนะครับแบบนี้ สีสันซิดๆครับหน้ามีผุบ้าง ตัวนี้หัวผุนะครับ นี่ครับ มีหัวผุ ก็ทำสีก็ได้นะฮะช่างสีทำได้แบบนี้เรื่องเล็ก อุปกรณ์อยู่ครบแล้วฮะอุปกรณ์ส่วนควบอยู่ครบมันจะเป็นตะแกรงข้าง เหล็กกันหม้อน้ำนะครับ แป๊บ น้ำมันแป๊บ ออยอยู่ครบเลยตัวนี้กรอง2ชั้นนะครับผม ใส่กรอง2ชั้น นี่ฮะออกมาจากห้างเมืองทอง101นะครับ สีสันเดิมๆอยู่เลยถือว่าโอเคนะครับ นะ อุปกรณ์อยู่ครบเลย ด้านหน้าเป็นของเคงหลี นะครับ เวทนี่รอยเจ้าของถอดไปนะฮะถอดไปปะยาง นะครับแล้วก็หายไปนะครับผม รถคันนี้จอดไว้นานแล้วนะครับจอดไว้ 2-3 ปีแล้วเจ้าของมีอายุ ไม่ได้ใช้นะครับผม จอดทิ้งไว้ 2-3 ปีแล้ว พอดีทีมงานเราไปเจอมาก็จัดมาครับ นี่เป็นผ่าน7ของ CMT ครับ ใบผ่านสวยเลยนะครับถือว่าเต็มเลย นี่นะฮะโอ้โหรักรถแกมากเลยกุญแจล็อกหมดเลยนี่ฮะ ล็อกน้ำมัน ไฮดรอลิกนะฮะ เดี๋ยวดูหูสะโพกกันหน่อยหูสะโพกสวยนะครับสองฝั่ง สวยครับหูสะโพกสวย สภาพตามรูปแบบนี้เลยครับผม นี่ฮะเขาออกส่งเพลาก็เป็นคันโยกนะครับ นี่ เดี๋ยวจะทำงานให้ชมกันสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะฮะ นี่ล็อกน้ำมัน นี่ครับ คันนี้เราขาย 390,000 บาทนะครับจะส่งฟรี นะใครต้องการรถไถราคาเบานะครับ ที่ สภาพประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราชมคลิปการทำงานดูนะฮะ ท่อเธอแท้หมดเลยนะครับ อ่ะ เบรกเลย นี่นะครับผม ก็ทดสอบให้ดูถึงพละกำลังนะครับก็พอได้นะฮะ พอได้เลยนะครับเกียร์ไม่ดีดไม่เด้งไฮดรอลิกก็ปกติ นะครับผม เครื่องดีเลยนะครับเครื่องแรงเลย ไม่มีไอระบายครับ เท่าที่ดูนะฮะ สงสัยจะจริงฮะเจ้าของแกบอกแกฟิตเครื่องมาจอด นะครับฟิตเครื่องมาแล้วก็จอดไม่ค่อยจะใช้ นี่ครับผม เครื่องถือว่าแน่นนะครับ แต่หน้าก็ไม่ต้องเร่งก็ขึ้นเร็วครับผมนะถือว่าเร็ว ก็ ไปเก็บงานนิดหน่อยก็ได้เลยนะครับเก็บงานตรงรั่วซึม นะเท่าที่ดูก็ มีรั่วซึมบ้างเล็กน้อยนะแล้วก็ปรับล้อสักหน่อย บอกเลี้ยวแห้งดีครับบอกเลี้ยวแห้งดี มีรั่วซึมตรงฝาไฮดรอลิกนะครับเพลานี้เข้าได้ปลดได้ ถ้าใครสนใจนะครับคันนี้ ขาย 390,000 บาทได้สภาพตามรูปแบบนี้เลย นะครับสามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ ราคานี้เราจะส่งให้ฟรีนะครับ นะฮะ 390,000 บาทจะส่งฟรี 0810076640 ครับเบอร์โทรศัพท์ คลิปนี้ ขอไว้เท่านี้ก่อน นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ